ผมไม่ได้รู้จักกับศิลปินท่านนี้นะครับบาง นี้ขาด เธอไม่ได้ เดี๋ยวนะครับช่วงนี้เราจะมีเวลากระชั้นชิดนะครับ ดังนั้นเราขอเปิดประมูลเลยใช่ไหมเป็นภาพที่ สีฝุ่น อ้าว 1,600 อ๋อแล้ว 1,600นะครับ ตอนนี้ 1,600 1,600 2,000 2,000 นับกี่นับสามนะ 2,000แล้วนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สองเหลืออีกหนึ่งนะครับ ตอนนี้ 2,000 2,000 2,000แล้วนะครับตอนนี้ 2,000แล้ว เพื่อนฝรั่งให้ 2,400อ้าวตอนนี้ 2,400ช่วยถ่ายวิดีโอด้วยครับพี่ พี่ชายครับช่วยถ่ายวิดีโอให้ผมด้วยครับเมื่อกี้โอเคเอา 2,500เอาละครับ 2,500หนึ่ง เดี๋ยวนับดินับไหม เอา 2,500แล้วตอนนี้นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์เราจะช่วยเหลือมอบให้กันวันนี้เลย เพื่อนเป็นคนนำมามอบให้นะครับ เพื่อนเป็นคนเขียนมาให้ ตอนนี้ 2,500แล้ว one two 2,500แล้วนะครับ 2,500แล้วนะครับ
2,500แล้วใครให้ต่อใครราคาเพิ่มขึ้นอีกครับ
one two
สองแล้ว
2,500แล้วนะครับ
สองแล้วนะครับ
three โอเคตบมือนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูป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  เดี๋ยวอาจารย์จะมอบให้ เพื่อนเป็นชาวต่างชาติได้ประมูลภาพที่เพื่อนเขียนให้มาวันนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนเขียนให้มา เป็นภาพสีภาพฝุ่นนะครับ ดังนั้นนะครับขอภาพผมขอมอบเลยนะครับ 2,500 บาท 2,500 โอ้ยเพี้ยนอย่างแล้วผมขอมอบเลยนะครับ ตบมือนะครับตบมือนะครับโอ้วันนี้นะครับเราเงินเราเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราสักพักเราจะได้นับแล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลย องค์ชยลักษณ์นี้500 บาทมีพี่สาวอยู่คนหนึ่งแล้วนะครับที่มาแต่ว่าคงจะมาไม่ทันหรือยังไงนะครับเพราะว่าบอกไว้ประมาณ5 โมงนะครับซึ่งจะให้แล้ว500 บาท ดังนั้นนะครับตอนนี้เขาเปิดเลยนะครับหนึ่งภาพนี้500 บาทนะครับจะได้เอาเงินเข้ากองทุนมีไหมครับอ้าว600 บาทมาแล้ว600 บาท
700
700อัพ1 2 1,099โอ้เอา1,099แล้วเร็ว1,099แล้ว1,099แล้ว1,099นะครับ ใครจะ2,000ตัว2,000เนี่ยนับ1 2 3เลย1,099แล้ว ทำบุญนะครับทำบุญ 1,200 1,200แล้วนะครับ1,399โอ้แลก99ได้เยอะจริงๆ1,399แล้ว อ้าวเร็ว1,399แล้ว1เดี๋ยวเราจะมีเวลาน้อย 2 1,400โอ้โห องค์ฉายาลักษณ์นี่เป็นบุญกุศลจริงๆนะครับ พันเท่าไหร่1,499เอาเร็วเร็วเร็ว1,499แล้ว อ๋อเอา1 1,499 2 3 1,499โอเคตบมือเลยครับ เยี่ยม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 เลยเนี่ย อ้าวมาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป อ้าว ตบมือเลยครับ อ้าวคราวนี้ สักขีพยานทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับเราจะมานั่งนับพี่ชายและกระป๋าเอานั่งนับเงินเลยนะครับ ซีดีสีขาวได้เท่าไหร่แล้วก็ ซีดีอันนี้เป็นค่าเดินทางของผมไปนี่ซีดีนี้ที่ได้นะครับรวมเสร็จแล้วก็จะ มีด้านนี้ที่จะมอบเสื้อผ้าซึ่งเอามาจากกรุงเทพนะครับแล้วก็ หลังจากได้จำนวนยอดเงินทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ยผมจะมอบให้เด็กหญิงรุ่งมณีทองสุวรรณส่วนหนึ่งนสสุทัศน์ยั่งยืนส่วนหนึ่งนสมริยะมะตังอีกส่วนหนึ่งสามท่านนี้นะครับซึ่งประสบกับความเดือดร้อนที่จะมารอรับกันตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ที่เหลือนั้นก็จะมอบให้โรงพยาบาล โรงพยาบาลที่จะไปรักษาคนป่วยที่เดือดร้อนอยู่นะครับวันนี้เราโปรเจกต์นี้เราจะได้เข้าพิธีการจบกันตรงนี้แล้วนะครับ เป็นบุญกุศลอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับที่ ผมได้พาได้มาที่นี่แล้วก็ได้มาร่วมทำกิจกรรมกันที่นี่นะครับซึ่งผมเป็นนักดนตรีสัญจรที่เดินทางเล่นดนตรีไปทั่วประเทศนะครับวันนี้ได้มาทำกิจกรรมที่นี่เป็น นิมิตหมายที่ดีมาก ได้ทำกิจกรรมนี้นะครับผมอยากจะให้ กิจกรรมนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยเยอะๆนะครับในทุกส่วนของ สังคมบ้านเรานะครับถ้าหากเรามีกิจกรรมแบบนี้ดีๆแบบนี้นะครับเราคงจะมีมิตรภาพที่ดีซึ่งกันและกันแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างสังคมคงจะดีขึ้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณขอเสียงปรบมือเลยครับกับพี่สาวกับพี่ชายผมนะครับโอ้ขอบคุณมากนะครับและเดี๋ยวน้องก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เรากำลังนับอยู่นี้นะครับตอนนี้เรากำลังนับเงินอยู่นะครับ นี่เป็นน้ำใจนะครับคือคุณแม่ของน้องสาวคนนี้นะครับที่เสียชีวิตนี้น้องสาวก็ มาดูกิจกรรมนี้ก็เลย เอานี้มาให้นะครับซึ่งเป็นและกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะเดินทางเล่นดนตรีทั่วประเทศแล้วก็จะแบ่งส่วนหนึ่งส่งให้น้องสาวเหมือน ทั่วๆไปนะครับเพราะว่ามี address ด้านนี้แล้วนะครับมีที่อยู่ด้านนี้พร้อม นะครับ
น้ำทะเลเป็นสีคราม ยามมองลงพื้นล่าง สร้างสรรพสิ่งที่มีชีวิต อยู่ร่วมกัน ชายหาดทรายสวยงาม
ยามพาได้เดินเล่น ใต้ท้องทะเลปะการัง หลากหลายพัน หมู่แก่งเกาะมีภูเขา งอกเงยขึ้นสลับกัน มุกอันดามันสวยงาม สมคำล่ำลือ สึนามิเจ้ามาอย่างไร ไม่มีใคร รู้ตัวมาก่อน สึนามิถามเจ้า ได้ไหม เจ้าโกรธแค้นเคืองใคร กันหรือ แนบอกลูกน้อยประคองสองมือถูกเจ้าฝังรา ตายทั้งเป็น สึนามิ สึนามิ ถามเจ้าหน่อยได้ไหม สึนามิ สึนามิ เจ้าโกรธแค้นใคร เสียงหวีดร้องระงม ถูกทรายโหมกระหน่ำทะเลมืดดำทะมึน คลื่น